กระทู้ถาม 1.1 กระทู้ถามสดด้วยวาจานะครับ 1.1.1 กระทู้ถามสด ของ นางสาวอนุสรีทัพสุวรรณนะครับ ฉะนั้นขอเชิญนางสาวอนุสรีทัพสุวรรณ แล้วก็ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับเชิญท่าน รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
เชิญ
ดิฉันนางสาวอนุสรีทัพสุวรรณพรรครวมพลังประชาชาติไทย ดิฉันขอตั้งกระทู้สดถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเกี่ยวกับความปัญหาความเดือดร้อนของแรงงานจากสถานการณ์โควิด -19 ดังนี้นะคะ จากสถานการณ์โควิด -19 ที่อุบัติขึ้นในไทยเมื่อปีที่แล้วจนเกิดผลกระทบต่อชีวิตเศรษฐกิจสังคมมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อลูกจ้าง เกิดภาวะว่างงานจากมาตรการล็อกดาวน์ในปีที่แล้วซึ่งรัฐบาลก็ได้เยียวยาแก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการที่ต้องปิดกิจการ ด้วยภาวะเหตุสุดวิสัย และจากสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ที่มีผลกระทบต่อลูกจ้างเช่นกัน แม้ว่ารัฐไม่ได้สั่งปิดกิจการแต่กิจการหลายแห่งจำต้องปิดกิจการทั้งชั่วคราวและถาวร ดิฉันขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่า ท่านยังคงมีมาตรการเยียวยาผู้ว่างงานเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ครับกราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพครับ ผมสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ จากคำถามที่เพื่อนสมาชิกได้สอบถามในเรื่อง การเยียวยา ผู้ใช้แรงงาน ที่เกิดผลกระทบ จากการแพร่ระบาดโควิดระลอกที่2ระลอกใหม่นะครับ ก็ ในส่วนของผมย้อนกลับไประลอกแรกนะครับระลอกแรกนั้นเรา ได้ช่วยพี่น้องผู้ใช้แรงงานไป 945,000 คน ใช้เม็ดเงินจากกองทุนประกันสังคมไป 15,000 กว่าล้านบาทนะครับ พอเหตุการณ์วันที่19 ธันวานะครับที่ มีข่าวในการที่ตรวจเจอเชื้อของกลุ่มแรงงานต่างด้าวหรือตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครนะครับ ผมเองนะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็มีนโยบายจากรัฐบาลในการที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกันตนและผู้ประกอบการ วันที่ 20 เราได้มีการประชุมกับ คณะกรรมการทางท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของปลัดกระทรวงอธิบดีทุกกรมในกระทรวงแรงงาน วันจันทร์สำนักงานประกันสังคมบอร์ดประกันสังคมก็มีการประชุมการหารือเรื่องนี้นะครับก็มีมติให้ ออกกฎกระทรวงนะครับในการช่วยเหลือนะครับลูกจ้างโดยช่วยเหลือเยียวยาชดเชย 50% จากเหตุหยุดงานจากเหตุสุดวิสัยวงเล็บโรคระบาดนะครับซึ่งเช่น ถ้าเกิดสถานที่โดนสั่งปิดโดยการควบคุมโรคของจังหวัดเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งควบคุมโรคในพื้นที่นี้ปิดกิจการ ผู้ใช้แรงงานเหล่านั้นก็จะไม่มีรายได้สิ่งนี้คือสิ่งที่รัฐบาลตระหนักนะครับแล้วก็ได้จ่ายชดเชย 50% เช่นมีเงิน 15,000 ก็จะได้รับครึ่งหนึ่ง คือ 7,500 นะครับระยะเวลา 90 วันในส่วนนี้นะครับแล้วก็เราเองก็ระนึกถึงเงินสมทบอีกกับลูกจ้างที่ ต้องจ่ายเงินสมทบแต่ ให้กับกองทุนประกันสังคมในอัตรา5% ทางบอร์ดก็ได้ลดเงินอัตราสมทบให้ลูกจ้างนั้นจ่ายแค่ 3% 3% ในเดือนมกรานะครับจริงๆแล้วเราให้จ่ายเดือนมกรากุมภามีนานะครับแต่ว่าเราเห็นแล้วว่าการระบาดรอบนี้เนี่ยมีผลกระทบกับผู้ใช้แรงงาน เป็นส่วนใหญ่ในส่วนของพื้นที่ที่ควบคุม เราก็เลยแก้ มีการประชุมบอร์ดของประกันสังคมล่าสุดเมื่อวันที่ 19 นะครับให้ ในส่วนของลูกจ้างนั้นจ่าย สมทบ 3% ในช่วงแค่เดือนมกรา ส่วนเดือนกุมภามีนานั้น ให้จ่ายจาก 5% เหลือ 0.5 เช่นจ่าย 750 ให้สมทบแค่ 75 บาทที่เหลือนั้นจะได้นำไป ใช้ในชีวิตประจำวันช่วยเหลือครอบครัวเพื่อพยุงให้ผู้ ใช้แรงงานหรือลูกจ้างนั้นได้มีส่วนเงินส่วนหนึ่งที่มาหล่อเลี้ยงนะครับในส่วนนี้ครับผม
ขออนุญาตถามท่านประเด็นต่อไปด้วยค่ะว่า
เชิญครับ
ดิฉันขอบคุณที่ท่านไม่ทอดทิ้งลูกจ้างผู้ใช้แรงงานนะคะแต่ขณะเดียวกันมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการท่านมีหรือไม่เพราะถ้านายจ้างหรือผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ ลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้เช่นกันค่ะ รบกวนท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ขออนุญาตตอบคำถามเพื่อนสมาชิกนะครับว่าในส่วนข้อแรกที่เราตอบไปคือในเรื่องของลูกจ้าง ในส่วนข้อที่ถามต่อคือในส่วนของผู้ประกอบการหรือนายจ้าง เป็นส่วนที่สัมพันธ์กันนะครับที่สำนักงาน ที่กระทรวงแรงงานจะต้องดูแลทั้งลูกจ้างและนายจ้างนะครับ ส่วนของนายจ้างนั้นนะครับ เราเองนั้นตระหนักนะครับว่า ระหว่างที่เกิดโควิดที่สมุทรสาครนั้นน่ะ นายจ้างที่มีการตรวจคัดกรองด้วยตัวเองใช้เงินตัวเองเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า เราควรจะต้องลงไปช่วยในส่วนของโรงงานเพื่อให้เขาประกอบกิจการได้เราไม่ต้องการให้สายการผลิตนั้นหยุดชะงักเราไม่ต้องการให้การแพร่ระบาดในโรงงานนั้นเกิดขึ้นเป็นทั้งโรงงาน เราเลย ขอบอร์ดการแพทย์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับก็ได้อนุมัติให้โรงพยาบาลในเครือ โรงพยาบาลเอกชนในเครือของสำนักงานประกันสังคมลงไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ โดยลงไปตรวจคัดกรองโควิดแบบ PCR ที่โรงงานนั้นๆโดยที่ไม่ต้องเคลื่อนย้ายคนงานต่างด้าวหรือคนงานไทยออกจากพื้นที่ไปตรวจที่อื่นเราเข้าไปตรวจเชิงรุกเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ทำให้ ตลาดการค้าต่างประเทศนะครับเขาก็ชื่นชมมาตรฐานมาตรการดูแลควบคุมของรัฐบาลไทยที่ลงไปช่วยเหลือผู้ประกอบการเพราะว่าปลายทางที่รับสินค้าก็มีความมั่นใจว่า โรงงานที่เขารับสินค้าอยู่เนี่ยก็เป็นสินค้าที่ปลอดภัยแล้วก็มีการควบคุมคัดกรองคัดแยกคนที่เจ็บป่วยออกจากโรงพยาบาลนะครับในส่วนนี้เราเองนั้น ลงไปช่วยที่สมุทรสาครเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 100,000 คนนะครับซึ่งมีแรงงานต่างด้าวอยู่ประมาณสัก 200,000 คนแล้วก็มีทางกระทรวงสาธารณสุขสสจ.จังหวัด หลายหน่วยงานในภาครัฐที่ระดมกันลงไปช่วยนะครับเราก็แบ่งงานกันแบ่งหน้าที่กันทำงานแบบบูรณาการกันในการลงไปช่วยนะครับในเรื่องนี้ ในส่วนของนายจ้างอีกส่วนหนึ่งคือ ก่อนหน้านี้จะจำได้ว่าเรามีการปล่อยสินเชื่อ ให้กับนายจ้างในการนำเงินกองทุนประกันสังคมไปฝากไว้ที่ธนาคาร เราเตรียมเงินไว้ 30,000 ล้านนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับในส่วนนี้ก็มีการปล่อยไปแล้วประมาณ เกือบ 3,000 ล้านรักษาการจ้างงานไว้เกือบ 40,000 คนในส่วนนี้เราช่วยนายจ้างแล้วก็ลดเงินสมทบอีกจาก 5% แล้วก็ให้นายจ้างสมทบแค่ 3% เพื่อช่วยเหลือเขาในส่วนนี้ครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ชี้แจงในประเด็นทั้งที่การท่านดูแลลูกจ้างและนายจ้าง ท่านเอ่ยถึงแรงงานต่างด้าว ซึ่งจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีจำนวนแรงงานต่างด้าวมากทีเดียว แล้วก็เป็นจังหวัดแรกที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุแห่งการทำให้เกิดการแพร่กระจายโควิด ดิฉันได้รับการร้องเรียนจากชาวสมุทรสาครนะคะ คือทราบว่าทางกระทรวงแรงงานมีการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวรอบใหม่ ดิฉันคิดว่าเป็นนโยบายที่ดีค่ะ ที่ช่วยให้คลายกังวลจากปัญหาแรงงานต่างด้าว ที่ถูกมองว่าเป็นต้นเหตุของการแพร่กระจายโรคติดต่อ แต่มีเสียงร้องเรียนและก็กังวลว่าค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนสูงกว่าการนำเข้าด้วยระบบ MOU ด้วยซ้ำ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านการตรวจสุขภาพ เลยมีความกังวลว่า แรงงานต่างด้าวที่ไม่มีนายจ้างจะทำเช่นไร และจะไม่ยอมเข้าสู่การลงทะเบียน เพราะเท่าที่ฉันทราบก็คือว่าค่าใช้จ่ายด้านการตรวจสุขภาพเนี่ยถ้าเป็นการตรวจโควิดเนี่ย 3,000 บาท ตรวจโรคต้องห้าม 6 โรค 1,000 บาทเป็น 4,000 บาท แต่อีก 3,200 บาทนั้นเป็นค่าประกันสุขภาพเนี่ยจริงเท็จอย่างไรท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงให้ทราบด้วยค่ะว่า แพงกว่า MOU ไหมและท่านจะดูแลในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่สูงที่มีการร้องเรียนอย่างไรและดิฉันขอทราบจำนวนการลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวจากท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ขออนุญาตชี้แจง คำถามของเพื่อนสมาชิกนะครับว่า ค่า ใช้จ่ายในการตรวจโรคหรือค่าดำเนินการในการที่จะให้ คนงานต่างด้าวที่อยู่นอกระบบเข้าสู่ระบบเนี่ย ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับว่านโยบายรัฐบาลในเรื่องนี้นะครับ การที่เราทำเรื่องนี้วัตถุประสงค์เนี่ยมี3ประเด็น ประเด็นแรกที่ได้คือ ทำให้การควบคุมโรคแพร่ระบาดโควิดเนี่ยสามารถ เจาะเชิงลุกเชิงลึกๆลงไปได้ว่าแรงงานต่างด้าวที่ไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยเอาขึ้นมาสู่ระบบเพื่อตรวจโควิดให้ได้นะครับ ในส่วนที่เรื่องที่2ที่นโยบายเรื่องนี้ทำไปแล้วเนี่ยเรื่องที่2ที่ได้คือ จากการขึ้นทะเบียนนะครับเดี๋ยวขอตอบข้อนี้ไปเลยทีเดียวการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะครับณปัจจุบันนะครับตั้งแต่เราเปิดให้ขึ้นเมื่อวันที่15ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ มีขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่มีนายจ้างนะครับ ประมาณ 100,854 คน แรงงานต่างด้าวที่ไม่มีนายจ้างประมาณ 7,000 คน ตรงส่วนนี้นะครับว่าผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราไม่เอาคนเหล่านี้ ขึ้นมาสู่ในระบบ นายจ้าง ประมาณ 30,000 รายนะครับที่มีลูกจ้างอยู่แสนคนที่ขึ้นทะเบียนตอนนี้ ลูกจ้างนายจ้างก็ต้องมีผลกระทบอีก 30,000 รายถ้ามีการ ดำเนินหรือการตรวจแล้วก็มีการดำเนินคดีเนี่ยนายจ้างก็จะ ทำให้การธุรกิจที่เขาเดินอยู่เนี่ยมันกระทบไปด้วยเพราะเราไม่ได้ให้นำเข้า MOU ในช่วงนี้นะครับในส่วนนี้ก็คือเป็นการทดแทนแรงงานที่นายจ้างหรือผู้ประกอบการยังจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับนี่คือข้อที่2ข้อที่3คือเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของแรงงานต่างด้าวซึ่งอยู่ในประเทศไทย เราจะได้บุคคลเหล่านี้ขึ้นมาสู่ในระบบ ขึ้นสู่ของ Data ข้อมูลต่างๆว่าเขาทำงานที่ไหนนายจ้างชื่ออะไรพักอยู่ตรงไหนนะครับรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรในส่วนนี้คือสิ่งที่เราทำนโยบายเรื่อง การขึ้นทะเบียนต่างด้าวได้3ข้อนี้นะครับ ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า แรงงานต่างด้าวที่หลายๆท่านได้กลัวกันว่ามีการเข้ามา จำนวนเยอะมากมายเป็นแสนๆคน ผมเรียนนี้ครับว่าแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายหรือแรงงานเถื่อนที่ผ่านมา มีหลายกลุ่มนะครับกลุ่มที่ผมวิเคราะห์ให้ทราบนะครับว่ากลุ่มหลักๆคือกลุ่มที่มี MOU แล้วก็ไม่ได้ต่อ MOU หรือผิดนายจ้างกลุ่มเนี้ยเป็นหลักแสนแน่นอนแต่กลุ่มนี้คืออยู่ในประเทศไทยก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับส่วนกลุ่มที่จะเข้ามาเนี่ยผมเชื่อมีแค่หลักหมื่นเช่นวันนี้แรงงานต่างด้าวที่มีไม่มีนายจ้าง มีลงทะเบียนแค่ 7,000 คน นี่สังเกตไหมครับว่าถ้ามีนายจ้าง มี 100,000 ไม่มีนายจ้างมีแค่ 7,000 คนนี่คือประเด็นที่ผมกำลังนำมาวิเคราะห์นะครับในส่วนที่ถามเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าตรวจโรคนะครับเมื่อวานนี้ผมมีการประชุม คณะกรรมการบริหารแรงงานต่างด้าวโดยท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขมาประชุมด้วยก็ได้ตกผลึกในราคา ค่าตรวจโรคโควิดก่อน โดย ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็จะ อนุญาต ให้กับโรงพยาบาลที่เป็นเอกชนก็ได้หรือโรงพยาบาลที่มีการได้รับรองห้องแลบจากกรมวิทยาศาสตร์นะครับค่าตรวจนั้นก็ให้อยู่ในราคาของการประกาศ ราคาประกาศของกรมวิทย์นั้นอยู่ประมาณ 2,200 หรือ 2,300 บาทในส่วนนี้จาก 3,000 นะคือเป็นการ ประเมินไว้เบื้องต้นว่า ไม่น่าเกินจากนี้แต่เมื่อวานนี้ตกผลึกแล้วว่าประมาณไม่เกิน 2,300 บาทส่วนนี้ก็จะลดไป <coughs> ในส่วนของ การที่ต้องทำประกันสุขภาพ 3,200 แล้วนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ เป็นแรงงานต่างด้าวเถื่อนที่นำขึ้นสู่ระบบนะครับหรือผิดกฎหมาย เราไม่เคยได้รับภาษีจากแรงงานกลุ่มนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราตรวจโควิดตอนที่จะทำบัตรแล้วสมมติตรวจเจอเชื้อโควิดขึ้นมา ค่ารักษาจะเอาตรงส่วนไหนจะเอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนทั้งประเทศมารักษาตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่ไม่ถูกที่ควรถูกไหมฮะ เราก็เลยมีการตรวจมีการทำประกันสุขภาพที่ 3,200 แต่อย่าลืมนะครับว่าการทำประกันสุขภาพนั้น ถ้าแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในนอกระบบแล้วขึ้นสู่ระบบ แล้วพอเขาไปทำงานเข้าสู่ระบบประกันสังคมเขาจ่ายเงินสมทบประกันสังคมได้3 เดือน เขาเองก็จะขอคืนตรงนี้จากกระทรวงสาธารณสุขเขาจะคืนให้เพราะว่าถือว่าคุณอยู่ในระบบประกันสุขภาพระบบของ ประกันสังคมแล้ว แต่ถ้าแรงงานประเภทเกษตรซึ่งไม่ได้อยู่ หรือเป็นแม่บ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ถ้าเขาเจ็บป่วย ค่ารักษาต่างๆ จะเอาตรงไหนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังชี้แจงให้กับ หลายๆส่วนที่ถามผมมาค่าใช้จ่ายผมจะเรียนอย่างนี้นะครับ MOU นำเข้าเนี่ย เขาแพงกว่าเราแน่นอนแพงกว่าเคสนี้แน่นอนเพราะ MOU นำเข้าเนี่ยเขาต้องมีค่าหนังสือเดินทางจากต้นทาง เขามีค่าดำเนินการของประเทศต้นทางอีกหลายพัน เขาต้องมีค่าตีวีซ่า ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอีก 1,900 บาทตรงส่วนนี้เนี่ยที่เขาต้องเสียมากกว่าการทำบัตรชมพู การทำบัตรชมพูนั้นหรือการที่ นำคนงานต่างด้าวที่อยู่นอกระบบขึ้นสู่ในระบบเนี่ย เขาจะไม่เสีย ค่าตรวจคนเข้าเมือง 1,900 บาทนะครับแล้วเขาก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายต้นทางเลยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย 9,180 บาทเนี่ยคือทั้งระบบ แต่ถ้าเกิดว่าเราลดจากการตรวจโควิดไปแล้ว จาก 3,000 ลดออก 700 เหลือ 2,300 เนี่ยตรงนี้ก็เหลือแค่ 8,000 บาทนะครับ ตกปีละ 4,000 บาทนะครับตรงส่วนนี้ผมถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่านายจ้าง ที่มีลูกจ้างที่ผิดกฎหมายเอาขึ้นสู่ระบบเนี่ยเขายินดีที่จะจ่ายเหตุผลเพราะอะไรไหมครับเพราะเขาทำงานเขาจะได้เดินหน้าธุรกิจเขาได้เต็มตัวเพราะถ้าเกิดเขามีแรงงานต่างด้าวที่ผิดอยู่ในมืออยู่ในสถานที่ประกอบการเนี่ยเขาจะทำงานเขาก็กล้ากลัวกลัวถูกไหมฮะเขาก็ไม่สามารถเดินธุรกิจเขาได้เต็มที่ในส่วนนี้ผมถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็ ถ้าเกิด แรงงานนั้นเข้าสู่ระบบการสังคม ก็ได้รับเงินคืนอีก 3,200 ลบ 500นะฮะก็ประมาณ 2,700 ถูกไหมฮะตรงส่วนนี้ก็ทำให้เขาลดลงไปอีกนะฮะเงินก็จะใช้จ่ายแค่ไม่ถึง 9,180 บาทแน่นอนนะครับในส่วนนี้ขออนุญาตชี้แจงนะครับแล้วก็ มีตรงส่วนไหนที่ผมยังตกหล่นอีกไหมครับ ยัง
คุณ
ค่ะท่านรัฐมนตรีตอบชัดเจนแล้วค่ะท่านรัฐมนตรีตอบชัดเจนให้ดิฉันเข้าใจจะได้สบายใจขึ้นค่ะเพราะว่า
อนุชลีเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะครับ คุณ เดี๋ยวคุณอนุชลีครับ
ทีแรกไม่เข้าใจค่ะ
ตามข้อบังคับแล้วนี่
ค่ะ
กระทู้ถามสดด้วยวาจาเราถามได้3 ครั้งนะครับในกรอบเวลาไม่เกิน15
ค่ะ
นาทีแต่ถ้ายังมีอะไรไม่เคลียร์
ค่ะ
ถ้าประธาน
ยังมีค่ะขอหนึ่งประเด็นสุดท้ายค่ะน่าจะเวลาดิฉันยังเหลืออยู่
อนุญาตก็ค่อยถามได้นะครับ
ค่ะ ข
ยังต้องการ คำตอบจากท่านรัฐมนตรีอีกใช่ไหมครับ
อถามเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมคะท่านรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นประเด็นข้อเรียกร้องมาจากผู้ใช้แรงงาน
คือคุณอนุรีอย่าไปคุยกับท่านรัฐมนตรีนะครับท่านต้องคุยกับประธาน
ท่านประธานค่ะท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันยังมีประเด็นที่เป็นข้อเรียกร้องจากผู้ใช้แรงงานบางกลุ่ม
นะครับ ครับ
ที่ดิฉันทราบว่าเข้าไปร้องงาน
คือเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าคุณอนุรียังเหลือเวลาเยอะผมอนุญาตให้อีกหนึ่งคำถามแล้วกันเชิญครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะก็ กราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานดิฉันยังมีข้อที่จะเป็นข้อซักถามท่านรัฐมนตรีอีกหนึ่งประเด็นมาจากผู้ใช้แรงงานบางกลุ่มนะคะที่เป็นข้อเรียกร้องที่ขอใช้เงินสมทบบางส่วนจากเงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนมาใช้ก่อน ท่านดิฉันอยากทราบว่าท่านรัฐมนตรีมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไรและท่านได้ดำเนินการไปอย่างไรบ้างเพราะว่าเรื่องนี้ดิฉันทราบว่ามีการพูดมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วค่ะจนถึงปัจจุบันค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณครับท่าน กราบสวัสดีครับท่านเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ขออนุญาตชี้แจงประเด็นนี้จริงๆแล้วประเด็นนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่า เงินชราภาพที่ทุกคนพูดแม้กระทั่งสื่อมวลชนหลายๆแขนง พูดอยู่ตลอดเวลาว่าเงินชราภาพก้อนนี้ สามารถเอามาช่วยเขาได้ไหมเรื่องนี้ผมคิดตั้งแต่วันที่ผมรับตำแหน่งเมื่อเดือนสิงหาคมผมตั้งคณะกรรมการอนุขึ้นมาเมื่อวันที่28ตุลาคมนะครับในการที่จะหาทางหาข้อกฎหมายในการที่จะเอาเงินชราภาพเช่น ผมทำงานไปเนี่ยผมมีเงินชราภาพอยู่ 200,000 บาท ผมรู้ว่าเขาจะได้คืนตอนอายุ55ในเรื่องของบำนาญแต่วันนี้ผมรู้มันเกิดวิกฤตนะครับผมก็อยากจะเอาออกมาสัก 30% ในการมาช่วยเขาก็ตั้งคณะขึ้นมาในเรื่องนี้ 30% คือ 60,000 บาทมันก็จะทำให้ผู้ใช้แรงงานนั้นไม่ต้องพึ่งพาพึ่งพิงเงินนอกระบบนะครับส่วนนี้เป็นสิ่งที่ผม เป็นเรื่องแรกที่ผมเข้ามาที่ตั้งคณะขึ้นมาเพื่อที่จะทำเรื่องนี้แต่ปัญหาทั้งหมดทั้งปวงนั้นนะครับ กฎหมายประกันสังคมคือเป็นพรบนะครับจะต้องมีการพรบอันนี้ไม่ได้เปิดปลายไว้ให้ในการเอาเงินกองทุนไปคืนหรือไปให้กู้เราก็เลยตั้งคณะขึ้นมาประชุมไป3ครั้งคณะอนุเนี่ยนะครับผมเรียนตรงๆนะครับท่านประธานครับฝากไปยังเพื่อนสมาชิกว่า มีประธานสภาภาพประธานสภาองค์การลูกจ้างนะครับมีผู้ใช้แรงงานกลุ่มที่เรียกร้องตามที่ออกสื่อต่างๆเนี่ยอยู่ในนั้นทั้งนั้นเลยนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันติดข้อกฎหมายแต่เราเนี่ยพยายามจะทำให้ข้อกฎหมายเนี่ย ให้ได้เร็วที่สุดนะครับนี่คือกระบวนการถ้าแก้พรบ นะครับก็ได้ข้อตกผลึกว่า เราจะทำไว้3เรื่องเผื่อไว้เลยนะครับว่าเรื่องขอคืนส่วนหนึ่งนะครับถ้าขอคืนส่วนหนึ่งทำให้เราจะต้องเอากองทุนที่มีอยู่ ไปขายจะทำให้ตลาดการเงินการทุนในประเทศอาจจะมีผลเราก็ใช้วิธีการกู้ธนาคารในราคาดอกเบี้ยต่ำๆแล้วก็เอาเงินกองทุนของเขาเนี่ยค้ำตัวเขาเองอันนี้เรื่องที่2คือค้ำประกันได้ เรื่องที่3คือเลือกเป็นบำเหน็จหรือบำนาญเรากำลังทำอยู่นะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงจะต้องมีการประชาวิจารณ์ตามกฎหมายน่าจะจบเสร็จสิ้นในเรื่องประชาวิจารณ์ประมาณเดือนกุมภามีนาหลังจากนั้นก็มีกระบวนการต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเดินตามรถแมพที่วางไว้เนี่ย น่าจะเข้าสู่เสนอคณะรัฐมนตรีได้ประมาณสัก เดือนกันยาตุลา แต่เรากำลังหาทางคิดอีกเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว ได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆมีทั้งของทางประธานทางกลุ่มทาง สมาชิกวุฒิสภาที่เขามีการคิดเรื่องนี้เหมือนกันก็ได้หารือกันในห้องใหญ่นะครับนอกรอบ ก็พยายาม ตีความเรื่องนี้แล้วก็นำเสนอ ให้ทางกิจกาตีความอยู่นะครับในนี้ทำเรื่องไปแล้วผมพยายามคิดเหมือนกับทุกคนนะครับอยากจะเอาเงินตรงนี้มาช่วยพี่น้องผู้ประกันตนส่วนหนึ่งนะครับอยากจะกราบเรียน ทางท่านประธานสภาผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับขอบคุณครับ
ครับท่านสมาชิกครับก็ถือว่าจบการถามตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของคุณ อนุสรีทัพสุวรรณนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับที่กรุณา ให้เกียรติและให้ความสำคัญกับสภาเรา